ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินบรรยากาศวิวภูเขานะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับบรรยากาศวิวภูเขานะครับแล้วก็ของเรานะครับรอบๆนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่สี่ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับนะครับเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับบรรยากาศดีนะครับ นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ทำโคกหนองนานะครับปลูกป่านะครับเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับของเราบรรยากาศดีมากนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปด้านหน้านะครับประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับด้านหน้าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็จะเป็นชุมชนเยอะเลยนะครับนี่ครับตรงๆออกไปนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับเราวิ่งออกไปนะครับ หนึ่งกิโลกว่านะครับก็จะถึงถนนชนบทนะครับเส้นสามสี่ห้าหกนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อเราจะไปติดต่ออบตนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอบตไผ่เขียวนะครับก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อ ธุระนะครับที่อำเภอนะครับอำเภอสว่างอารมณ์นะครับก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลกับอีกหกร้อยเมตรนะครับครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบสองกิโลนะครับของเราจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จากถนนคอนกรีตนะครับเข้ามาเนี่ยครับด้านหน้าจะเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ นะครับแล้วก็ มองไปตรงนี้นะครับเรามองเห็นตรงต้นกล้วยนะครับนะอันนี้เขาก็ทำเป็นโคกหนองนานะครับในคนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อเอาไว้นะครับเนี่ยเขาขุดร่องสวนทำเป็นโคกหนองนาไว้นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็มาพักผ่อนนะครับ ปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่หนึ่งของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับหลักเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือหลักหมุดของเรานะครับ นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับแล้วเราไปถึงตรงช่วงประมาณ คันดินตรงด้านหน้านะครับที่เรามองเห็นนะครับครับของเรานะครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณสามสิบสามเมตรนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับเราลึกไปถึงตรงคันช่วงด้านท้ายนะครับครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเมตรนะครับของเราตรงๆไปนู่นเลยนะครับจนไปถึงตรงคันนู้นนะนี่ครับของเราจะชิ่งเฉียงนิดนึงนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่สี่ไร่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งแสนนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับของเรา ได้บรรยากาศวิวภูเขานะครับเนี่ยครับถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับเรามองเห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นด้านนี้นะครับ นะครับภาพมุมสูงนะครับเราจะเห็นวิวภูเขาด้านนี้นะนี่ครับ เห็น สวยเลยนะครับแล้วก็จะเป็นวิวภูเขานะครับเขาเรียกว่าภูเขานะครับก็คือสลับสับ กันไปนะครับจะสวยนะครับด้านนี้นะครับภูเขานี่จะเป็นภูเขาลูกใหญ่นะครับนะครับของเราแต่ถ้าเป็นด้านนี้นะครับจะเป็นภูเขา ที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นด้านด้านหลังผมเนี่ยที่ผมยืนอยู่นะครับอันนั้นจะเป็นเขาสลับซับซ้อนกันใหญ่เลยสวยนะครับ นะครับเหมาะเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับบรรยากาศดีเลยนะครับ อ่ะครับเนี่ยผมพระนะครับของเรานะครับด้านหน้านะครับของเราจะเป็นถนนลูกรังนะครับแต่ลูกถนนนี่นะครับเขายกให้เป็น ถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็ด้านข้างของเรานะครับเราจะมี คลองอยู่ด้านนี้นะครับนั่นนะครับอันนี้จะเป็นคลองส่งนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับคลองส่งอาจไม่มีน้ำนะนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับคลองส่งของเราเนี่ยคือน้ำจะเต็มเลยนะครับนะครับเราจะได้บรรยากาศอีกหนึ่งอย่างคือช่วงหน้า ฝนนะครับมีน้ำในคลองนะครับ เนี่ยครับที่ดินของเรานะครับของเราจะมีต้นตาลอยู่นะครับเนี่ยต้นตาลนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเนี่ยถ้าเรา ทำเป็นโคกหนองนานะครับแล้วขุดล้อมตรงช่วงต้นตาลเก็บเอาไว้นะครับโอ้โหมันจะเป็น บรรยากาศที่ดูดีเลยนะครับ นะครับแล้วของเรายังได้ ต้นไม้ใหญ่นะครับหลายต้นนะครับอย่างต้นนี้นะครับอ่า น่าจะเป็นต้นประดู่นะครับนั่นนี่ครับ เนี่ยครับต้นไม้ใหญ่นะครับเนี่ยต้นประดู่นะครับ เนี่ยอยู่ในที่ดินของเรานะครับ เนี่ยถมนะครับแล้วเราก็เก็บต้นไม้ใหญ่ไว้นะครับครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับถึงตรงนี้ นี่นะครับนี่นี่คือหลักหมุดของเรานะครับอันนี้คือเราเพิ่งรังวัด ใหม่ๆนะครับเนี่ยหลักเขตของเรานะครับ เนี่ยครับด้านในนะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับที่เขา ไปทำนาทำไร่นะครับก็จะผ่านเส้นนี้นะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับเราลึกตรงไปถึง ช่วงแนวเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับ ครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับของเราจะเฉียงหน่อยนะครับ นะครับพอเรา ลงมาตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับนี่นะครับ สวยขึ้นเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศโล่งๆนะครับ นะครับถ้าเราถมโคกนะครับเนี่ยถมให้สูงเท่าถนนนะครับแล้วเก็บเอาบรรยากาศด้านหลังนะครับเนี่ยเนี่ยเอาไว้พักผ่อนนะเนี่ยครับเนี่ยมองวิวโอ้โห วิวดีเลยนะครับ นะครับเนื้อที่กำลังพอดีนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ นะครับแล้วดินดีนะครับถือว่าดิน ดินออกเป็นแบบ เขาเรียกว่าดิน ร่วนปนทรายนิดหน่อยนะครับนะแต่ถือว่าไม่ใช่ทรายเลยนะครับก็จะมี ดินดำอยู่นะครับเนี่ยปลูก พวกต้นไม้งามนะครับพวกต้นไม้พวกมันพวกทำนาอะไรเนี่ยครับได้นะครับดินถือว่าดินดีนะครับ นี่ครับของเราตรงตรงๆเลยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับบรรยากาศวิวภูเขานะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์นะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งแสนนะครับของเราก็ยังต่อรองได้นะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นี่ครับพอมาอยู่ตรงนี้นะครับรู้สึกมันโล่งนะครับโล่ง ไม่มีต้นไม้บังไม่มีบ้านคนบังนะครับในบรรยากาศดีๆเลยนะครับดูโล่งๆเลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เนี่ยตรงด้านหน้านะครับติดถนนนะครับวันข้างหน้านะครับเราก็ถมดินนะครับทำเป็นโคกนะครับเอาไว้ปลูกบ้านนะครับสักไร่หนึ่งนะครับหรือว่าสองไร่ก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเรานะครับช่วง ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับเห็นไหมของเราขนาดอยู่ใน ทุ่งนานะครับเรายังมีรถมาส่งของนะครับเนี่ยของเราถือว่าเรา ทันสมัยอยู่นะครับ <laughs> ถือว่าเรา ไม่ได้อยู่เขาเรียกว่ากันดารนะนี่ครับเนี่ยมีรถส่งของนะครับมีรถเคอรี่นะครับเนี่ยมามาวิ่ง ให้ได้เห็นอยู่นะครับนะเนี่ยนะเดี๋ยวจะหาว่ามาอยู่ เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะครับ นู่นนะครับอันนี้ก็จะมีชาวบ้านนะครับเนี่ย เวลาเขาไปทำนาทำไร่นะครับเนี่ย ก็จะผ่านที่ดินของเรานะครับ นี่ครับเป็นตาล ตาลนี้เขาเรียกว่าตาลไม่มีคู่นะครับนะเนี่ยครับเนี่ย เป็นตาลเดี่ยวนะครับ ตาลไม่มีคู่นะครับก็จะเหงาหน่อยนะครับนะ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรเล่นใน เอฟ ซี บอกนะครับแวะมาหาต้นตาลซะแล้วนะครับ <laughs> ครับอ่ะพอพาไปดูแนวเขตของเรานะครับด้านโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับด้านท้ายนะครับเนี่ยครับเรามองไปด้านนู้นนะเนี่ยครับเราจะเห็นอ่าหลักหมุดเราอยู่นะครับในตรงพื้นดินนี่นะครับนะนี่ครับ นะครับด้านหลังนะครับของเราก็จะ เป็นเหมือนกับลังลาลำรางนะครับนั่นนะครับเนี่ย ลำรางนะครับที่เขาเอาไว้ ปล่อยน้ำเข้ามานะครับเนี่ยดึงน้ำไปใช้ประโยชน์นะครับในด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ นะครับเวลาหน้าน้ำเยอะนะครับเราก็ปล่อยลงเนี้ยนะครับมีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับดีนะครับอ่ะผมย้อนกลับขึ้นไปด้านหน้านะครับ นะครับจากด้าน หน้านะครับมาถึงผมนะครับด้านฝั่งนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับนะครับแล้วก็มานี่นะครับนี่ นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเราก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ หลายต้นนะครับ นะครับเก็บเอาไว้นะครับจะได้เป็นร่มเงานะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับเวลาเรามาบ้านสวนนะครับ นี่ครับด้านโน้นนะครับเขาก็เตรียมดินนะครับเพื่อที่จะปลูกข้าวแล้วนะครับเพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ครับถ้าเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่า ปลูก ข้าวปลูกอะไรไปก่อนก็ได้นะครับนะครับแต่ถ้าเราจะทำบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับเนี่ยเราก็จัดการได้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับแนวเขตเรานะครับ นี่นะครับเสาอยู่นี่นะนี่ครับ แล้วก็ด้านนี้อ่ะผมหมุนตัวนะครับตรงขึ้นไปนี่เลย นะครับตรงขึ้นไปไปหา เฉียดหลังต้นตาลหน่อยนะครับแล้วก็ขึ้นไปหาถนนนะครับความลึกด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับเหมาะเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับนะครับ อย่างตัวนู้นนะครับเห็นไหมที่เขาทำโคกหนองนานะครับ เนี่ยมีที่มีคนเดินอยู่นะครับอันเนี้ย ตักล่องสวนเอาไว้นะครับ สวยเลยนะครับเนี่ยอ่านซูมให้ดู ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับและ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สี่ไร่ด้วยนะครับ วันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ